อันนี้ก็คือวิธีการดักนะครับดูครับปลาซิวทั้งนั้นครับ นี่ครับ ดูกุ้งครับผมไม่มีพูดเล่น เยอะไหมครับ2 ชั่วโมงครึ่ง กุ้งเข้าขนาดนี้คิดดูแล้วกันครับ เยอะไหมครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งนะครับ FC ยังมองเห็นกันหรือเปล่าครับ <laughs> ปลาซิวกับกุ้งครับ เยอะนะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ได้นะครับอย่างน้อย3 กิโลอะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ มอบฉันทะเรียบร้อยแล้ว <laughs> กุ้งเต้นครับกุ้งเต้นน่าทานไหมครับน้ำชาเย็นๆสักแก้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสูตรดักปลาซิวนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงครับ อันนี้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมจัดร้านจัดอะไรอยู่เพิ่งเสร็จครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำการดักให้ดูนะครับ วันนี้สูตรที่ผมใช้ก็เป็นอาหารปลาดุกเล็กนะครับ แล้วก็ไข่เป็ด2ใบแล้วก็เป็นรำพวกนี้ครับรำคั่วนะครับ วันนี้ผมจะมาลองดักให้ดูเห็นFC หลายๆคนก็ถามมาว่าสูตรนี้สามารถดักปลาซิวได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปสาธิตวิธีการดักให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็น วันนี้ลงทุนนิดนึงนะครับ ผมใช้เป็นลังแบบนี้เลยครับลังสดๆเดี๋ยวผมจะตัดลังนี้แหละครับทำเป็นทุ่นลอยนะครับลอยไว้ด้านเบื้องสองฝั่งนะครับสองฝั่งของตัว ตาข่ายมันจะได้ balance กันระหว่างตัวน้ำหนักคนนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ก็เป็น ที่ดักกุ้งอันที่มาหักแต่ผมยังไม่ได้ซ่อมครับ เดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับ อันนี้ผมจะตัดทำเป็นตาข่ายเอาไว้ห่ออาหาร ดักปลาซิวตอนกลางวันเนี่ย ถ้าเราใช้เป็นเหยื่อและไม่ห่ออาหารเพราะเนี่ยมันจะลอย ผมจะใช้เป็นทุ่นลอยด้วยแหละครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ห่อปุ๊บเนี่ย มันจะละลายน้ำหมดครับ ไว้ข้างล่างตาข่ายแต่ถ้าเราวางพื้นไม่มีปัญหาครับวางได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้แหละครับ ลงตัวนิดนึงนะครับคลิปนี้ <laughs> อันนี้ถ้าซ่อมปุ๊บก็ใช้ได้ปกติครับ แต่ผมจะมาตัดทำเป็นตาข่ายเดี๋ยวผมจะทำวิธีการ อันนี้อาหารปลาดุกนี่ผมแช่น้ำไปแล้วนะครับ อาหารปลาดุกเล็ก แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ไข่เป็ดนี่ผมใช้แค่2ใบนะครับ อันนี้อาหารที่ผมผสมเยอะเนี่ยเผื่อไว้ดักวันหลังอีกครับ เดี๋ยวเก็บไว้เหลือพวกนี้ไข่เป็ด2ใบครับ ไม่มี4ครับอันนี้มีแค่2ครับ จริงๆเอาสัก4ก็ได้ครับ แล้วก็รำพวกนี้ครับ เป็นรำอ่อนคั่วพวกนี้ครับ เป็นรำคั่วพวกนี้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับว่า ผมไปดักเนี่ยผลงานจะได้ประมาณไหนติดตามนะครับแต่ตัวที่ใส่เนี่ยครับผมจะทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ห้อยเชือกฟางไว้ด้านในครับ อาหารที่ผมปั้นก้อนไม่ใหญ่นะครับ อันนี้ก้อนเล็กครับ เพราะผมใช้ตาข่ายห่อไม่จำเป็นต้องปั้นก้อนใหญ่ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยครับ ตัวโฟมนี่ผมจะใส่เห็นไหมครับ2อันครับ ข้างซ้ายกับข้างขวามันจะได้ balance กันเวลาเราลงในน้ำพวกนี้ครับ มันจะได้ให้ตัว แล้วก็อาหารเนี่ยเวลาห้อยเนี่ย ห้อยให้มันติดกับตัวขอบตาข่ายอยู่ระหว่างกลางนะครับ อยู่ระหว่างกลางของตัวตาข่ายตัวนี้ครับ โอเคนะครับ ผมบอกวิธีการดักไว้เดี๋ยวผมบอกวิธีการ เซตค่าของตัว ตาข่ายให้แล้วนะครับคือวางเลยครับผม ผมก็มาถึงสระแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการดักนะครับ ผมจะหา ป่าหญ้าประมาณนี้ครับ ที่เป็นป่าหญ้านะครับ แล้วผมก็จะแกวก ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของป่าหญ้าอันนี้ก็คือพื้นที่ รอบๆครับน้ำแห้งครับ เนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้ ผมจะใส่โฟม2อันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันจะลอยอยู่ มันจะมีความพอดีครับ ระหว่างข้างนู้นกับข้างนี้ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับ พูดใต้บ้างพูดกลางบ้างครับ ระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มันจะมีความพอดีอยู่ลักษณะนี้นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะเอา หญ้ามาปิดข้างบนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันนะครับตอนนี้เวลาก็ บ่าย 2:14นะครับ ผมมาเจอผลไม้ครับเนี่ย รู้จักไหมครับ ลูกอะไร น่าทานไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูต้นมันนะครับ อันนี้เขาเรียก ต้นลูกหว้านะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกของมันครับ ผมลองกินไปเม็ดนึงเมื่อกี้ก็หวานๆเปรี้ยวๆครับ ก็โอเคอยู่ครับเดี๋ยวผมไปดักกุ้งให้เสร็จก่อนนะครับ อันนี้ก็คือลูกหว้านะครับ ที่ได้มาครับ เอามาแจกน้องบาสครับน้องบาส <laughs> กินลูกหว้าพันดำมาแล้วครับ ให้เด็กกินครับ เก็บมาให้เด็กกินนะครับ โอเคนะครับ เอากลับบ้านแล้วครับ <laughs> วันนี้ผมดักเสร็จตอนประมาณเกือบ3 โมงนะครับ อันนี้ก็ประมาณ5 โมงครึ่งครับ เดี๋ยวผมจะทำการดูให้ดูดักไว้2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ โอ้ <laughs> ได้ผลครับ วิธีนี้สุดยอดครับ ได้ผลครับดูครับนี่ขนาด อันนี้2 ชั่วโมงกว่าๆเองนะครับ ดูครับ เยอะครับ แสดงว่า วิธีนี้ที่ผมทำเนี่ยครับ เห็นไหมผมจะใส่ไว้ด้านข้าง ของตัวนี้ แล้วผมก็จะเอาออกมา ปุ๊บ ง่ายๆครับ เหน็บไว้กับไอตัวร่มด้านบนมันนะครับ เพราะมันสามารถขยับได้ร่นได้ ก็เยอะนะครับ นี่ขนาดแค่2 ชั่วโมงกว่า นี่ถ้าดักทั้งวันนี้น่าจะได้สักกะละมังมั้งครับ <laughs> ผมล้อเล่นครับ ดูครับนี่ ดูครับปลาซิวทั้งนั้นครับ รอบนี้ผมมาจัดปลาซิวให้ดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนี่อันแรกนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาดูอันที่สองกันนะครับ อันที่สองนี้ เป็นกุ้งนะครับ กุ้งกับ ปลาซิวไม่กี่ตัวครับ นี่ครับ อันนี้อันที่สามนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งครับ นี่ขนาดผมดักเป็นทุ่นลอยนะครับ กุ้ง ดูครับ กุ้งเข้าพอสมควรครับ นี่ขนาดแค่แป๊บเดียวนะครับ นี่ถ้าหนัก ทั้งวันนี้น่าจะ เป็นกิโลครับ <laughs> อันนี้ผมมาเทสให้ดูครับ ผมมาเทสสูตรเหยื่อให้ดูว่าเหยื่อสูตรนี้ดักปลาซิวได้ แล้วก็ ผมมาเทสให้ดูว่าดักกลางวันพวกนี้ ใช้เวลาไม่มาก กุ้งมันจะเข้าหรือเปล่า แล้วก็ทุ่นตัวนี้ เทสทุ่นด้วยครับ พยายามทำเป็นทุ่นลอยเพื่อต้องการที่จะดักปลาซิวพวกนี้ครับ เทสให้ดูครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ กุ้งเข้าใช้ได้ครับ ดูครับ กุ้งเข้าพอสมควรเลยครับดูกุ้งครับ ตั้งใจมาเอาปลาซิวนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ กุ้งเข้าเยอะครับ ปลาซิวที่ผมดักเป็นทุ่นลอยน่าจะติดพวกปลาซิวเยอะนะครับ ตั้งใจจะมาปลาซิวนะครับ อันแรกนั่นเข้าดีอยู่ครับ ติดปลาซิวสักกิโลนะครับ <laughs> ครับ กุ้งเข้าพอสมควรเลยครับ ดูครับ นี่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอันปลาซิวที่ติดอันละกิโลดีกว่านะครับ <laughs> ผมมี FC ด้วยนะครับ2 คนครับ <laughs> เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น เจ้าของพื้นที่ครับอันนี้น้องเบลนะครับ น้องบาสครับ FC แฟนพันธุ์แท้ครับแฟนพันธุ์แท้ <laughs> เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ กุ้งใช้ได้อยู่นะครับ ดูครับ กุ้งใช้ได้ครับ อันนี้ได้ปลาตลาด1ตัวนะครับ แล้วก็กุ้งครับ ได้กุ้งครับ กุ้งเข้าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ
ติดตามนะครับติดตามเยอะๆนะครับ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 
โอ้ ดูกุ้งเข้าครับอันนี้ โอ้สุดยอดครับ อันนี้ผมดักน้ำตื้นนิดเดียวนะครับ ดักแค่ น้ำแทบทุ่นนี้แทบไม่ได้ใช้ครับ ดูกุ้งเข้าครับ2 ชั่วโมงครับ <laughs> ดูกุ้งครับผมไม่มีพูดเล่น ดูครับ เยอะไหมครับ2 ชั่วโมงครึ่ง กุ้งเข้าขนาดนี้คิดดูแล้วกันครับ เยี่ยม เดี๋ยวมาดูวันต่อไปกันนะครับ อันนี้เข้าเยอะครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งครับ เข้าเยอะมาก นี่ถ้าดักทั้งวันนี่น่าจะได้ประมาณสัก1 กิโลครับ <laughs> ดูนะครับ ผมไม่มีพูดเล่นครับ ดูครับ เยอะไหมครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งนะครับ ครับ เยอะมากครับ2 ชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ บาส มาปลาช้อนไหมมันยาวลูกปลาช้อนไหมบาส ไม่ใช่กับเต่าอ้วนมาตีน เอามา เต่าวิ่งมา นี่ข้าวเยอะครับข้าวเยอะมากเมื่อกี้ติดปลาช่อนให้ น้องเขาไปตัวนึงครับ อันนี้กุ้งเข้าดูครับผมไม่มีพูดเล่น ดูครับ ดูกุ้งเข้าครับ เยอะไหมครับ สัก3 ขีดได้ครับ ดูครับ ผมไม่มีพูดเล่นอันนี้แค่2 <laughs> ชั่วโมงกว่าครับ สุดยอดครับ เยี่ยมดักไว้น้ำตื้นๆครับ ได้หอย4 ตัวครับ หอย4 ตัวครับ กุ้งก็โอเคอยู่ครับ กุ้งก็ ใช้ได้ครับ ปลาซิวกับ หอยครับ แล้วก็ปลาตลาดครับ ปลาซิวก็เข้าใช้ได้นะครับ ดูครับ ก็โอเคนะครับอันนี้ ปลาซิวครับดังที่ต้องการครับ ปลาซิวเยอะครับ แต่แปลกไม่ค่อยเข้า คือว่าน้ำมันร้อนด้วยครับ มืดแล้วครับ <laughs> FC ยังมองเห็นกันหรือเปล่าครับ <laughs> อันนี้ได้ปลาซิวเยอะนะครับดูครับ ปลาซิวกับกุ้งครับ เยอะนะครับ เริ่มมืดแล้วครับเหลืออีก2 อันสุดท้ายนะครับ ดูครับ นิดเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ โอ้อันนี้ได้ปลาซิวเยอะใช้ได้อยู่ครับ เห็นไหมครับ ปลาซิวตรงนั้นครับเนี่ยปลาซิวกับกุ้งครับโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันนะครับค่ำแล้วครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ได้นะครับ ดูครับ ได้เยอะครับ ถือว่า ผ่านครับ ทำกุ้งเต้นสักจานนะครับอันนี้ผมเลือกเสร็จแล้วนะครับ ปลาซิวนี่ก็ประมาณสักกิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับเห็นไหมครับเยอะไหมครับ เยอะมากครับ อย่างน้อย3 กิโลอ่ะครับเกือบ3ผมว่า3 กิโลน่าจะได้นะครับ ดูครับผลงานรวมทั้งหมดครับ เยอะครับก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ มอบฉันทะเรียบร้อยแล้ว ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งถุงครับ เก๊กหน้าหล่อกันเก๊กหน้าหล่อหน่อยครับเก๊กหน้าหล่อหน่อยครับ เก๊กหน้าหล่อหน่อยครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งถุงนะครับ ทั้งหมดนี้ผมให้เขานะครับ ไม่ใช่ผมขาย <laughs> โอเคนะครับ รอบนี้เอากันแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสำเร็จรูปกับ กุ้งเต้นนะครับ กุ้งเต้น เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเมนูกุ้งเต้นนะครับ ที่ผมทำก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน่าทานไหมครับ ดูครับ กุ้งเมื่อกี้ที่ผมได้มาเนี่ย ผมให้เขานะครับ คนละประมาณครึ่งกิโลครึ่งกิโลครึ่งกิโลปลาพวกนี้ผมมาให้เขาหมดครับ แบ่งๆกันครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยต้องขายอย่างเดียวไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นผมไปดักเนี่ยผมเทสให้ดูนะครับ วิธีการห่อเหยื่อ วิธีการวางโฟมข้างบนครับ การดักน้ำลึกน้ำตื้นประมาณไหนใช้เหยื่อเป็นเหยื่ออะไรพวกนี้ครับดักกี่ชั่วโมงว่าได้ประมาณไหนเป็นการเทสสาธิตให้ดูเผื่อทุกๆคนเอาไปเป็นนะ เผื่อทุกๆคนเอาไปประกอบเป็นอาชีพได้ครับ แล้วก็ไปดักเอาไปใช้กัน เผื่อกุ้งเข้าเยอะๆพวกนี้ครับ ก็จะได้ มีรายได้เสริมพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทานให้ดูสัก คำใหญ่ๆแล้วกันครับสักหนึ่งคำครับเนี่ย น่าทานไหมครับ อันนี้แหละครับกุ้งเต้น อร่อยครับ กุ้งมันตัวเล็กด้วยครับ มีฝักถั่วนะครับ รีบๆครับวันนี้มืดแล้ว ฝนตกไม่ใช่ฝนตกครับ มันมืด แต่ลำบากครับ อันนี้ผมทานให้ดูว่า อร่อยครับถ้ามี น้ำชาเย็นๆสักแก้วนะครับ น่าจะอร่อยกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม เก็บร้านเก็บของเก็บอะไรก่อนพวกนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเวลาผมทำคลิปต่อๆไปพวกนี้ครับทุกท่านก็จะได้รับชมนะครับ เวลาผมทำคลิปพวกนี้ครับทุกท่านก็จะได้ไปชมไปดูกันว่าผมทำคลิปประมาณไหนแนวไหนพวกนี้ครับให้ความรู้อะไรบ้างสาธิตอะไรให้ทำให้ดูบ้างพวกนี้ครับ ทุกคนก็จะได้เอาไปใช้กันโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับติดตามนะครับโอเคครับผมเยี่ยม กิจกรรมนะครับ